อ่านะครับ ดีแม็กเก่าลูกค้าเพิ่นมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวจะแนะนำลูกค้าว่าจะใส่แบบใดนะครับ โอเค
เราต้องการหนืดหนืดอีหลีมันต้องใส่เบอร์หนาสูงนำนะอย่างเช่น สิบ สิบสี่สิบกับสิบห้าสี่สิบ อืมแต่ว่าบ่ได้เสือได้ตัวนั้นแต่ว่าก็ลองมึงที่ เขาฮิตคือหยัง layr แม่น
<laughs> รวมเหรอครับ
ได้สติกเกอร์มาติดท้ายรถ บ่ได้เสือแต่ได้สติกเกอร์มาติดท้ายรถ
<laughs>
อืม
เอาเอาตัวนั้นก็ได้ครับ
โอเค
เอาแบบนี้ครับ
อ่า ลูกค้าเครื่องรวมนะครับไอระบายไอหลายเพิ่นเลยเลือกเป็น สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ layr อ่าเดี๋ยวเราจะไปเมืองขั้นตอนการ เปลี่ยนของร้านเราเลยครับผม
อ่าสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่างโป้งร้านอะไหล่ซิ่งนะครับผมวันนี้ลูกค้า ดีแม็กเก่านะครับผมมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมลูกค้าเลือกใช้เป็น layr นะครับผม สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับผม เจ็ด ลิตร พร้อมกรองเครื่องแท้นะครับผม อีซูซุตรงรุ่น ดีแม็กเก่าเลยนะครับผมอ่าทางร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมก็จะมีบริการเป่ากรองอากาศนะครับผม เช็ค น้ำยาหม้อน้ำนะครับผมเช็คน้ำมันเบรกน้ำมัน power นะครับผม อ่าแล้วก็เช็คลมยางให้ลูกค้าด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะ ทำการ เช็คแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ลูกค้ากันเลยนะครับผม อ่าสำหรับถ่ายน้ำมันเครื่องทางร้านเรานะครับผมก็จะมีท่อเหล็กดูดนะครับผมดูดน้ำมันเครื่องใต้ท้องอ่างออกให้หมดนะครับผม เพื่อจะให้น้ำมันเครื่องเก่าออกให้หมดนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำมันเครื่องเก่าออกเสร็จเดี๋ยวเราจะทำการปิดท้องอ่างแล้วก็ย้ำแล้วก็มากันนะครับผมโอเคครับ อ่านะครับผมตอนนี้เราก็กำลังทำการเช็คลมยางให้ลูกค้านะครับผมอ่าเช็คให้ทุกสี่ล้อนะครับผมว่าลมยางเท่ากันหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ อ่าในส่วนของกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมนี่ คันนี้ แน่นเกินนะครับผมจะได้เจาะออกนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการใส่เปลี่ยนให้ลูกค้ากันเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกแล้วก็เปลี่ยนกรองเสร็จแล้วนะครับผมก็ต่อต่อไปเราจะทำการเติมน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเติมเสร็จเราจะทำการสตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วก็ดับเครื่องสักประมาณ นาทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องมาวัดระดับน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผม น้ำโอเค โอเค power อยากขาดหน่อยอ่าหลังจากที่เราเติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วครับผมขั้นตอนต่อไปเราจะทำการมาวัดระดับน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับผมว่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่านะครับ อ่า โอเคแล้วครับผม น้ำมันเครื่องอยู่ขีดที่สองนะครับผมอ่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาจะทำการเช็ครถลูกค้าก่อนส่งงานลูกค้ากันเลยนะครับผม โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการเช็ครถก่อนส่งงานลูกค้านะครับผมเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งงานลูกค้านะครับกระแสที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคันนี้ครับดีแม็กเก่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมทางร้านเรามีให้เลือกหลายแบบนะครับผมหากสนใจมาที่ร้านได้เลยนะครับผมร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับผมอยู่ข้างตลาดเจริญศรีนะครับผมขอบคุณครับ